มิ่งขวัญ ปวงชน ยะ หัวใน หลุดลมโพลมใส่ ประชา เดชะ หัวใน ลมโพลมใสของพวงป่าช้า ราชินี บารมี จักรี มหาราชา ของสะดุดี สยม คำขวัญล่า บารมี เหตุการณ์เกิดขึ้นณวัดเขา จอมทอง บ้านตลิ่งชันเลขที่1หมู่5ตำบลจระเข้หิน อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา วันนี้วันที่5มิถุนายน 2567 ครับ ได้มีโอกาสมาร่วม แบบจำลอง พระมหาเจดีย์ศรีจอมทอง